สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC ครับ มาพ้อกันกับเซลล์แมนอมตะขี้เมา chanal ครับ ผมมี L5018 ราคาถูกๆ มาฝากกันนะครับผม ถ้าตัวอื่นก็ประมาณ 500,000 กว่าๆ นะครับ 500,000 กลางๆ นะ แต่ว่ามีคันนี้ครับ 505,000 บาทครับ ดาวน์คันนี้น่าจะดาวน์ต่ำสุดนะครับช่วงนี้ ดาวน์ 30,000 นะครับ ดาวน์ 30,000 บาทครับ รายปีมีงวดย่อย 6 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่หนึ่ง เอ้ย บ่แม่น บ่ฮอดแสนครับ 99,000 อันนี้คืองวดย่อย งวดใหญ่ต่ำสุดนะครับ งวดใหญ่ต่ำที่สุดของ L50 เลย 99,917 บาทนะครับ งวดปี 99,917 บาทครับ อุปกรณ์เขาก็ได้ใบดันหน้าพร้อมพานหลังครับ คมใบมีดเบิดจังซี่ เฮาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่เลย คมใบมีดใหม่ สีพ่นให้ใหม่เบิดคันครับผม ยางหน้าเพิ่นเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ยางหลังก็เหลือใส่ได้อีกโดนอยู่นะครับผม ปี 2 ปีได้อยู่แล้วนะครับ ยางหลัง ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ มีแต่ยางหน้าครับที่สิเบิดก่อนนะครับ คานหน้าซ่อมมาแล้วครับ อันนี้ช่างในศูนย์ซ่อมนะครับผม พวกหมากคานหน้านะครับ เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว คลัตช์เปลี่ยนมาแล้วครับ คลัตช์เปลี่ยนมาแล้ว เห็นปะ อันนี้ช่างในศูนย์นะครับ เพราะว่ารถหลุดจองนะครับคันนี้ รถหลุดจองมานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว คลัตช์เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ อะไหล่พวกคอนโทรลใบมีดนะครับ ใหม่นะครับ คันนี้สีสวยนะครับ สีสวย สีเงาๆ เลย สีสวยดีนะครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วครับ รถปี 62 ครับ 2,330 กว่าชั่วโมงนี่แหละ 2,300 ชั่วโมงครับ ซ่อมเบิดเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ผู้ใดอยากได้รถราคาถูกนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานต้องเป็นคันนี้ครับผม เพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เก็บสีนะครับ เหลือเก็บสีอย่างเดียวส่งได้เลยนะครับ 30,000 บาท บ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับ รถส่งฟรีถึงบ้านนะครับ งวดย่อย 2,000 งวดปีแค่ 99,917 บาทครับ ข้างหลังเพิ่นเปลี่ยนมาแล้วครับ พวกโซ่ พวกแขนนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ แล้วก็พวกตาไกเห็นไหม เพิ่นเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ บ่หลวม เปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็นเฟืองท้ายครับ เฟืองท้ายเพิ่นซ่อมแล้วเรียบร้อยนะครับ รถใช้ได้เลยนะครับผม พร้อมใช้งานเลย จองแล้วก็เฮ็ดสีใหม่ส่งได้เลยนะครับคันนี้ ปรับฐานล้อได้นำครับ ขยายฐานล้อได้นะครับ เป็นรุ่นขยายฐานล้อครับ อยากใส่นำเนินเขาจังซี่ก็ขยายฐานล้อออก <coughs> ขยายฐานล้อออกให้มันกว้าง มันก็ทรงตัวได้ดีนะครับ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับ ก็จะมีคันใบมีดนะครับ สลักใบมีดเนาะ เพิ่นใส่บูชแล้วเชื่อมครับ ใส่บูชใหม่แล้วก็เชื่อมมานะครับ ตัวนี้จะบ่หลวมนะครับ เปลี่ยนคมใบมีดแล้วก็เก็บสีใหม่ครับ คันนี้จะงามเลยนะครับ สนใจจองได้ครับ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ เฮามีเหนือใต้ออกตกนะครับ ส่งได้เบิด ภาคกลาง ภาคหยังส่งได้เบิดนะครับผม สอบถามได้เลยนะครับ 0610244343 ครับ 0610244343 ครับผม ถ้าผ่อนก็จองแล้วก็สิ <coughs> ยื่นเอกสารจองบัตรประชาชนทะเบียนบ้านผู้ซื้อผู้ค้ำนะครับ คนค้ำ คนซื้ออายุบ่เกิน 70 นะครับ อยู่คนละทะเบียนบ้านพร้อมครับผม ใส่แต่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ลีสซิ่งเข้าประเมินนะครับ ลีสซิ่งเข้าประเมินก็ใส่พวกเอกสารที่ดินทำกิน <coughs> เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรต้องมีเอกสารที่ดินทำกินนะครับ บ่ว่าสิเป็นสัญญาเช่าหรือแบบใดแบบอื่นก็ซ่างนะครับ หรือเป็นเอกสารของผู้ค้ำก็ใช้ได้คือกันนะครับ แล้วก็พวกสมุดบัญชีหรือสเตทเมนต์นะครับ หรือใบเสร็จขายอ้อยขายมัน ถ้ามีจั่งซี้ก็ใช้ประเมินได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ครับ ผู้ใดอยากสอบถามหยังเพิ่มเติมนะครับ ก็จั่งโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ 0610244343 ครับ คันนี้นะครับ รถสีสวยครับ ปี 62 แต่รถสีเงาๆเลยนะครับผม บ่ซีดเลยนะครับ แต่ว่าเฮาก็สิพ่นให้ใหม่เบิดคัน มันจะได้งามคือกันนะครับ ผู้ใดอยากได้ราคาถูก L5018 ราคาใกล้เคียง L40 นะครับ คันนี้เลยนะครับผม แนะนำนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวเซลล์แมนถ้ารับสายนะครับ เดี๋ยวเฮาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวหาโปรโมชั่นคันอื่นมานำเสนอครับ ตัวใดโปรหลาย ตัวใดเอาราคาถูก เดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเฮาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ